สำหรับในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดอยมูเซอร์ เพื่อจะไปดูไร่กาแฟของชาวเขาเผ่ามูเซอร์กันค่ะ เราจะไปดูกันนะคะว่า ในการเก็บผลกาแฟมีวิธีการเก็บอย่างไรค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่ดอยมูเซอร์ค่ะ ในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศหนาวมากๆเลยนะคะ และด้านหลังของดิฉันค่ะนี่ก็คือหมู่บ้านมูเซอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากนี้ค่ะเราจะไปดูการเก็บเมล็ดกาแฟนะคะ เพื่อจะนำไปสู่กระบวนการต่อไปค่ะเดี๋ยวตามดิฉันมาเลยค่ะ ต้นทุนในการปลูกกาแฟเนี่ยเยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะหรอกค่ะไร่หนึ่งก็จะลงปลูกที่สี่ร้อยกว่าต้นเนี่ยสี่ร้อยต้นนี่แหละค่ะ
สี่ร้อยกว่าต้น
ค่ะ
แล้วเราจะไปเอาพันธุ์ต้นกล้าของกาแฟมาจากไหนอะคะ
ก็เราเก็บตัวนี้แล้วก็เอาไปสีเป็นกะลาแล้วก็ไปหว่านแล้วมาเพาะเอง
อืม
แล้วก็ลงปลูกเองแล้วก็ที่เหลือก็แบ่งขายให้ชาวบ้านว่าเออปลูกอย่างนี้นะส่งเสริมอย่างนี้นะอันนี้มันดีมันจะมันจะยืนยาวด้วยนะคะ
อืมขายแล้วต้นกล้าละเท่าไหร่อะคะ
ต้องกะละห้าบาทค่ะ
เราจะต้องเลือกผลยังไงถึงจะสามารถเก็บผลผลิตได้อะค่ะ
เราต้องดูจากเมล็ดเมล็ดกาแฟค่ะ
อืมค่ะ
เม็ดจะจะเก็บเฉพาะเม็ดไม่สีแดงอย่างนี้ค่ะ
ที่ที่สุดเลย
ไม่สีแดงอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
วิธีการเก็บจะเก็บยังไงได้บ้างอะคะ
จี วิธีการเก็บเราเราจะดึงจากอันนี้แล้วก็เก็บค่ะ
ต้องไปไงก็เก็บตรงนี้
ค่ะ
เราจะดึงอย่างนี้แล้วก็เก็บทีละเม็ดทีละเม็ดไปเพื่อที่มันสุกสีแดงด้วยค่ะ
ทีละเม็ดทีละเม็ดค่ะ
อืม
เม็ดสีเขียวคือยังไม่สุกกินยังไม่ได้ค่ะ
อ๋อถ้าแล้วแล้วถ้าอย่างสมมติว่ามันเอ่อแดงทั้งก้านอย่างเงี้ยค่ะเราแบบเก็บทีเดียวเลยไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะต้องเก็บทีละเม็ดอันนี้
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวปีปีหน้าจะจะจะไม่มีหน่วยอีกค่ะจะไม่มีดอกค่ะ
อันนี้มาถ้า หาดถ้าถ้าหาดตัวนี้มันจะไม่มีดอก
อ๋อ
เลยต้องเก็บทีละเม็ดทีละเม็ดค่ะ
แต่ถ้าเราเก็บเป็นเม็ดอย่างนี้
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าโดนฝนอีกมันจะมีดอกอีกแต่ถ้าตัวนี้มันอันนี้แล้วมันพันแล้วมันไม่มีดอกเลยค่ะมันไม่ออกดอกแล้ว
ได้ อืมก็คือต้องต้อง
มันจะแห้งเลย
ต้องเด็ดทีละเม็ดใช่
ค่ะ
ทีละเม็ดค่ะถ้าเรา
ไหมคะ
ถ้า
เหลือไว้เป็นพวงปีหน้าก็จะออกจะออกดอกเป็นเป็น
นี่ไงค่ะตัวอย่าง ก็จะมีตัวนี้
ค่ะ
พวงค่ะ
ตัวอย่างคือเต็มทั้งก้างเลยเนี่ยเราต้องเด็ดทีละเม็ดอย่างนี้
อืม
แล้วก็ใส่ตะกร้านี่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเราเด็ดอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
นี่
แล้วอย่างเหมือนกับเราเราเก็บไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะอย่างเมล็ดสีเขียวพวกนี้ต้องใช้เวลากี่วันถึงสามารถจะมาเก็บซ้ำได้อีกอะคะ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะได้เก็บอีก
อืมประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าการเก็บผลกาแฟนั้นต้องเลือกเก็บผลที่มีสีแดงสด โดยเก็บทีละเม็ด ห้ามรูดผลกาแฟทั้งกิ่งอย่างเด็ดขาด เพราะจะทำให้ไม่มีผลกาแฟออกมาในครั้งต่อๆไปค่ะ